เลือกผู้ชายทั้งทีเลือกแบบใดผู้ชายลักษณะแบบใดที่บ่ควรเอามาทำแฟนหรือบ่ควรเอามาทำผัว สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Madam Esan Pasaab Chanel แล้วนะจ๊ะพี่น้องเอ้า สำหรับคลิปนี้มาดามกะ มีแนวมาเล่ามาแชร์อีกคือเก่าแล้วพี่น้องเป็นสาระดีๆมีประโยชน์ ก่อนอื่นมาดามก็ต้องขอขอบพระคุณนะจ๊ะพี่น้อง ที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมคลิปนี้เพื่อบ่เป็นการเสียเวลากะ ไปฟังกันเลยนะจ๊ะพี่น้องสำหรับผู้หญิงเฮาไผที่กำลังตอนนี้กำลังมีความรักนะจ๊ะพี่น้องแต่ก็ยัง ไอ้บ่สามารถตัดสินใจได้นะจ๊ะพี่น้องเนาะว่าผู้ชายคนที่เฮากำลังคบอยู่เนี่ย ผ่านมาตรฐานบ่หรือเฮาสิ คัดเลือกผู้ชายเหล่านี้จากสิ่งใด ขึ้นชื่อว่าผู้ชายนะจ๊ะพี่น้อง บ่แม่นว่าสิสิเอาได้เบิดเลยจ้ะพี่น้องมื้อนี้มาดาม มีเทคนิคและก็มีวิธีเบิ่งผู้ชาย หกลักษณะนะจ๊ะพี่น้องที่เฮาบ่ควรเอามาทำพันหรือบ่ควรเอามาเป็นแฟนหรือเอาไปทำพ่อของลูกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเออหรือว่าบ่บ่เอามาติดผัวแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะจังสิได้บ่ต้องมาเสียใจและก็ผิดหวังทีหลังข้อแรก ผู้ชายที่บ่มีเป้าหมายในชีวิตอืมก็อยู่ไปมื้อๆแล้วนะพี่น้องบ่บ่บ่เฮ็ดหยัง บ่มีแก่นสารอิหยังใช้ชีวิตไปแต่ละมื้อ เปล่าๆปีๆไร้สาระเออแล้วก็บ่กล้าตัดสินใจอืม คือว่าบ่มีความเป็นผู้นำ เออนี่ก็เป็นอีกนึกข้อที่หนึ่งส่วนต่อไปข้อที่สองอืม ผู้ชายที่หลงตัวเอง พวกนี้ก็สิมีความมั่นใจในตัวเองสูงเลยจ้ะพี่น้องเนาะเวลาที่ ไอ้ผู้หญิงเว้าอีหยังเนี่ยเขาสิบ่ค่อยรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นนะจ๊ะพี่น้องเพราะว่าเชื่อมั่นแล้วก็ ยึดติดในความคิดของตัวเองต้องถูกความคิดของตัวเองต้องมาเป็นอันดับหนึ่งถ้าเฮาเอาผู้ชายลักษณะนี้ ไปทำผัวนะจ๊ะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิบ่มีสิทธิ์ออกปากออกเสียงหยังเพราะว่าเขาสิบ่รับฟังความคิดเห็นของเฮาเนาะจ๊ะพี่น้องส่วนข้อที่สามก็คือ ผู้ชายที่มักข่ม ข่มแล้วก็มักควบคุมเฮาอยู่ใน control ของเขาเนาะจ๊ะพี่น้อง เขาสิแบบว่า ควบคุมเฮาทุกอย่างบ่ให้เฮาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เออ เฮาก็สิรู้สึกอึดอัดนะจ๊ะพี่น้องเพราะว่าผู้หญิงเฮาก็สิมัก มักไปในแบบลักษณะของผู้หญิงคือสมมุติว่าเฮาอยากไปช้อปปิ้งเออ หรือหรืออยากไปเสริมสวยหรืออยากไปหาหมู่สิเขาก็สิค่อยควบคุมค่อยบ่ให้เฮานี่ออกไป ข้างนอกบ่ให้ออกไปพบปะหมู่แบบนี้ก็เฮ็ดให้เฮาเนี่ย ก็ขาดความเป็นตัวตนของเฮาแล้วก็เฮ็ดให้เฮารู้สึกอึดอัดนะจ๊ะพี่น้องอยู่ไปนำก็ มีแต่ความอึดอัดใจหาความสุขได้ยากส่วนข้อที่สี่ผู้ชายที่ขี้โมโหแล้วก็เจ้าอารมณ์เออหงุดหงิดง่ายผู้ชายประเภทนี้ถ้าไผได้อยู่นำบ่แน่เลยจ้ะพี่น้องเวลาที่มันหงุดหงิดง่ายมันโมโหมาอารมณ์ร้อนนะจ้ะพี่น้องเฮาอาจสิกลายเป็นกระสอบทรายดีๆให้เขา เพราะฉะนั้นแล้ว เฮาก็ต้อง เบิ่งนะจ๊ะพี่น้องเนาะลักษณะนิสัยเป็นจั่งใดเวลาเฮาเบิ่งผู้ชายเวลาที่เขาสิ เห็นเห็นธาตุแท้ก็คือเวลา ที่มาดามสังเกตเห็นก็คือเวลาที่เขาขับรถนะจ๊ะพี่น้อง ขับรถมีคนแซงหรือว่าจั่งซั้นจั่งซี้มันสิแสดงอาการอารมณ์ฉุนเฉียวออกมา เออถ้าสมมุติว่าฟึดฟัดฟึดฟัดด่านั่นด่านี่ เออก็ให้เฮาสังเกตไว้เลยว่ากากบาทไว้เลยนะจ๊ะพี่น้อง ว่า ขาดไปแล้วคุณสมบัติข้อหนึ่งส่วนข้อที่ห้า ผู้ชายที่บ่เคยมีเวลาว่างให้เฮาเลยบ่มีไผหรอกจ้ะพี่น้องในโลกใบนี้ที่บ่มีเวลาว่าง ขนาดนายกก็ยังมีเวลาเวลาว่างเลย หรือแม้กระทั่งหมอผ่าตัดเขาก็ยังมีเวลาว่างถ้าเขาเห็นเฮาเป็นคนสำคัญเขาก็ต้องรู้จักแบ่งเวลามาให้เฮาจ้ะพี่น้องบ่แม่นว่า เอะอะหยังก็สิบอกแต่ว่า บ่ว่างบ่ว่างขอโทษบ่ว่างพี่น้องเออ บ่แม่นว่าสิเอาแต่ข้ออ้างมาอ้างนะจ้ะพี่น้องคนประเภทนี้ ต่อให้ เฮาอยู่ไปนำเขาก็สิบ่มีเวลาให้เฮา แล้วเฮาก็สิเกิดความนอยนะจ๊ะพี่น้องเนาะเพราะว่าการที่เฮาใช้ชีวิตคู่นี่ต้องมีเวลาให้กันต้อง ต้องแบ่งบริหารเวลาเพื่อสิได้มาใช้เวลาร่วมกันนะจ๊ะพี่น้องบ่ได้จำเป็นว่าจะต้องอยู่นำกันตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่เฮาก็ควรมีเวลาที่จะใช้เวลานั้นอยู่ร่วมกันสร้างความทรงจำดีๆสร้างความสุขร่วมกันนะจ๊ะแล้วก็สิเป็นประเภทอีกแบบนึงก็คือว่าเวลา ในช่วงแรกที่คุยกันเนี่ย ทักแชทไป ก็บ่อ่านบางเทื่ออ่านก็บ่ตอบนะจ๊ะพี่น้องผู้ชายลักษณะแบบนี้ ก็กากบาทไว้เลยนะจ๊ะพี่น้องว่าขนาดว่าช่วงแรกๆที่เขาคุยกับเฮาเขายังบ่แบ่งเวลามาให้เฮาเลยแสดงว่าเขาบ่เห็นความสำคัญของเฮาเพราะฉะนั้นแล้วไผที่บ่เห็นความสำคัญของเฮาเฮาก็อย่าไปให้ความสำคัญกับเขานะจ๊ะพี่น้องเนาะ เฮาควรให้เวลากับตัวเฮาเองแล้วก็ฮักตัวเฮาเองดีกว่าบ่ต้องไปคาดหวังหรือว่าบ่ต้องไปรอคอยบ่ต้องไปโหยหาความรักจากคนอื่นนะจ๊ะพี่น้องส่วนข้อที่หกผู้ชายที่เจ้าชู้ หลอกลวงแล้วก็ขี้โกหกผู้ชายประเภทนี้เนี่ยไผอยู่นำมีแต่ช้ำใจนะจ๊ะพี่น้องแต่ผู้หญิงเฮาส่วนมากก็มักหลายผู้ชายเจ้าชู้ผู้ชายเจ้าชู้เป็นหยังผู้หญิงคือมักหนึ่งปากหวาน สองมันฮู้จัก ฮู้จักว่าผู้หญิงเฮาต้องการหยังมันก็ทำเออ มักเว้าย้อง มักเว้าคารมดีผู้ชายเจ้าชู้เลยพี่น้องสายตานี่แพรวพราวเลยเออ ผู้ชายแบบนี้ถ้าผู้หญิงเฮาเลือกเอาไปเป็นแฟนมีแต่ช้ำใจนะจ๊ะพี่น้องเนาะอยู่ไปก็มีแต่ทรมานจิตใจมีอีกข้อนึงข้อสุดท้ายคือข้อที่เจ็ดข้อนี้แถมมานะจ๊ะพี่น้องเนาะ ก็คือผู้ชายที่ บ่ทำงานผู้ชายขี้เกียจขี้คร้านนะจ๊ะพี่น้องเนาะผู้ชายลักษณะจังซี่ก็บ่งบอกเลยเลยว่าบ่มีความรับผิดชอบบ่รู้จักทำมาหากินใดแล้วเฮาสิเอาชีวิตของเฮาไปฝากไว้กับเขาได้แม่นบ่พี่น้อง ก็บ่ได้หมายถึงว่าเฮาจะต้องไปหวังพึ่งแต่เขาอย่างเดียวก็คือว่า ต่างคนก็ต่างซอยกันทำมาหากินนะจ๊ะพี่น้องถ้าผู้ชายประเภทนี้บ่รู้จักทำมาหากินขี้เกียจขี้คร้านแล้วพี่น้องเอามาก็สิมีแต่เฮาสิเป็นคนหาเลี้ยงเขาเพราะฉะนั้นแล้วเฮาสิเอามาเป็นภาระเองหยังแม่นบ่จ๊ะพี่น้องเดี๋ยวมาดามมีอีกข้อนึงที่จะเสริมนะจ๊ะพี่น้องก็คือผู้ชายที่กินเหล้า ติดยาเสพติดบ่ว่าสิเป็นยาบ้าหรือหยังต่างๆนะจ๊ะพี่น้องแล้วก็เล่นการพนัน ถ้ารายได้ส่วนเนี่ยที่หามาได้แล้ว เขาเอาไปไปเล่นไปกินนะจ๊ะพี่น้องเนาะ รายได้ภายในครอบครัวของเฮาก็สิลดลงแล้วก็เฮ็ดให้เกิดผลกระทบต่ออนาคต เงินทองก็สิขาดขัดสน เออ แล้วก็ประเภทพวกมักเล่นหวยพวกนี้นะจ๊ะพี่น้องยิ่งซุมื้อนี้แบบมีแบบพวกหวยออนไลน์สามารถเล่นได้ทางอินเทอร์เน็ตเล่นได้ทางสื่อโซเชียลต่างๆนะจ๊ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วเฮาต้องเบิ่งดีๆนะจ๊ะพี่น้องเนาะ อย่าให้มันถลำลึกไปกว่านั้นนะจ๊ะพี่น้องถ้าเฮาเห็นแล้วว่าอาการบ่ดีโซแววแล้วเฮาก็ต้องพยายาม สังเกตแล้วก็ ชั่งใจของเฮาได้แล้วผู้หญิงเฮานะจ๊ะพี่น้องอย่าเอาชีวิตของเฮาไปฝากไว้กับผู้ชายเหล่านั้นเพราะฉะนั้นแล้วชีวิตของเฮาสิมีแต่ เจอแต่ความทุกข์เจอแต่ปัญหาหาความสุขบ่เจอนะจ๊ะพี่น้อง ถ้าฝืนอยู่ไปก็สิมีแต่ความทุกข์ใจแล้วก็อึดอัดใจเพราะว่าเฮาบ่สามารถที่สิไปเปลี่ยนผู้ชายเหล่านี้ได้นะจ๊ะพี่น้อง ถ้าเขาสิเปลี่ยนเขาก็ต้องเปลี่ยนตั้งนานแล้วเขาคือสิบ่เสียเวลามาเป็นถึงระยะยาวขนาดนี้ วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือว่าเปลี่ยนผัวจ้ะพี่น้องเปลี่ยนผัวง่ายกว่าอีก ถ้ามันบ่ดีก็คือ อยู่ผู้เดียวดีกว่าได้มาดามว่าจังซี่เนาะจ้ะ นี่แหละจ้ะพี่น้องก็เป็นเคล็ดลับและวิธีสังเกตผู้ชายนะจ๊ะพี่น้องเนาะที่เฮาสิเอามาเป็นแฟนหรือเอามาทำผัว ถ้ามีครบเบิดทุกข้อหกเจ็ดข้อเนี่ยพี่น้องคือว่า ต้องคิดแล้วเด้อจ้ะพี่น้องเด้ออย่าเอาชีวิตเฮาไปไปไปห้อยไปแขวนไว้กับผู้ชายเหล่านี้ มาดามหวังว่าคลิปนี้คงสิเป็นประโยชน์แล้วก็ช่วยให้ผู้หญิงเฮาได้ ตัดสินใจเนาะจ้ะพี่น้องว่าสิเอาจั่งใดกับผู้ชายที่กำลังคบหรือว่าความรักที่กำลัง คบหากันอยู่นะจ๊ะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้มาดามก็ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้องบุญรักษาเทวดาคุ้มครองสวัสดีจ้า